ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
ทางเมืองทองผลงานในรายการนี้รอบที่ผ่านมาเอาชนะผู้รักษาประตูเป็นจิรวัฒน์วังทัพพันธ์แนวรับ3คนวสันต์โฮมแสนจุนภัทรพลจันสุวรรณแล้วก็เบนเนอร์อาเวสนะครับส่วนฝั่งของทางเมืองทองครับ
อีกหรือเปล่านะครับ เอาครับเกมเริ่มครับ คุณสงกรานต์บุญมีเกียรตินะครับเป่าหวีดเริ่มเกมการแข่งขันนะครับ
บรรดาตัวใหญ่ขึ้นหมดครับ
ไหลมาแล้วครับล้อเซมี่คอสไปแล้วได้โขกด้วยครับโอ้โหแต่ว่าโหนไปหน่อยครับ
เล่นสั้นลูกสุดมาครับ ภัทรพลให้มาคาราบูเอเปิดมาตรงนี้จังหวะ ได้พยายามจะเทคแต่โหนไปนะครับ จริง
ป๊อปเข้าในมาที่ธนวัฒน์ตักมาป๊อปข้างในมีเชปวิทครับป๊อปรอจังหวะตัดแล้วปั่นลูกนี้ตรงตัวของจิรวัฒน์
ให้เราขยับทับทางมาไม่รับแน่นอนนะครับโอ้ช่องมีเลย จังหวะจับแล้วดึงครับโยกเข้าในเรากะแล้วยิงโอ้ไปตรงตัวแบบนี้จิรวัฒน์รับสบายครับ น้ำหนักทิศทางมันไม่
เมืองทองดูเหมือนจะ ดูดีกว่าด้วยซ้ำนะครับแล้ววางยาวมาเกี่ยวลงสวยครับแล้วปล่อยเอ้าโอ้โห ยังออกมาได้อยู่วิลเลนป๊อปจี้เข้าซ้ายแล้วจัดเลยมี
บอลยาวๆของ เมืองทองเลยครับ ดูดได้ครับแล้วกลายเป็นว่ามันสื่อสารกันไม่ดีพอครับตรงนี้แต่ป๊อปก็ได้บอลแล้วยิงก็ง่ายไปหน่อยครับ จับบอลเราเนี่ยกลายเป็นกักกันเองครับ จังหวะยิง
ข้างในในแดงเยอะเลยครับ แล้วเข้าช่องมาตรงนี้ป๊อปยิงเลยครับโอ้โห super save เลยโอ้โห
เล่นป๊อปนะครับธนวัฒน์ เห็นหางตาเราให้มาเลยครับวิลเลนป๊อปเลือกยัดเลยครับแปลว่าข้างในจะมี2คนที่รออยู่ครับ กะลอด มุมแคบเลยครับ
นะครับเชบวิทปรเมศเข้าในมาเจริญศักดิ์แต่งเข้าซ้ายแล้วลองซัดลูกนี้ข้ามคานออกไปครับ
ครับ เล่นทางลึกมาไม่รับหน้านะครับแล้วแตะต่อจังหวะเดียวเลยครับ ปรเมศเห็นข้างในว่างครับ หนีควยว่าได้แล้วยิงซ้ายเลย
โอกาสไม่มากครับต้องลุ้นแบบนี้ครับแล้วโขกเลยครับโอ้โห เกือบไปเหมือนกันครับลูกโขกทางฉัตรชัย
กดอันตรายเหมือนกันนะครับ โอ้ขึ้นคนเดียวเลยครับตัวใกล้มีธนวัฒน์นะครับที่อยู่ไกลสุดอยู่ข้างหน้าด้วยครับแต่
ภัทรพลครับเปิดมุมไปคราวนี้ได้โขกตั้งมาชิชนุพงศ์หนุนมาคราวนี้ลอสมี่สวนมาโอ้โหติดทองเขาไปลงแล้วอีกครั้งหนึ่งยิงยัดมา super save ของกวินครับ
บอลเปิดมาก่อนเลยครับมงนี่กอมเมน แล้วกลับมาทีครับชิสุพงศ์ ได้อัดมาติดบล็อกแล้วกระดอนเข้าทางชุนยะอัดเสาแรกครับหาฟอลเล่ น้ำหนักดีครับแต่ทิศทาง
พร พยายามจะสลัดอยู่นะครับชินุพงศ์ ให้มาที่ดาวิดคุยว่ากดลูกนี้ต้องปัดลงไปครับกวินบินได้ครับ
บอลของชิสุพงศ์ครับสายไปสายมาแล้วคืนกลับมาครับ ไม่มีใครประกบเลยไปเปิดช่องเลยครับ แล้ว จังหวะยิงเนี่ย จับแล้วแต่งซัดเนี่ยมี ทางขอนแก่นเองเขาก็
เอาครับเรานำผู้ชมกลับมาที่สนาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับชมการแข่งขันกันต่อนะครับศึกฟุตบอลรีโว่คัพรอบ8ทีมนะครับครึ่งแรกเนี่ยเสียไปเลยครับขอนแก่น พิชา ออกแทงมาอะไรครับมีพื้นที่แล้วปรเมศแต่งไปปรเมศยังยื้อไปอยู่แล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านจิรวัฒน์ครับ
พัน ดูบอล เข้าช่องนี้มาครับแล้วแตะอ้อมเลยครับเราสปินไปต่อสปีดต้นดีมากนะครับ ทางกรอมเมนเองก็ไม่กล้าจะไปทำฟาวล์อะไรรุนแรงครับเพราะเข้ามาในกรอบแล้ว ดูกันแตะ หลอกมาครึ่งแรกก็มีพยายามจะทำนะครับ ตรงนี้ทำได้ดึงหน่อยๆครับแต่ต้องชม
เก็บได้นะครับเมืองทองป๊อปแทงมาปรเมศโอ้โหดีดตั้งมาเริงศักดิ์กดลูกนี้โอ้โหติดบล็อก
ยิงไกลทั้งโจมตีในกรอบนะครับ ช็อตนี้ก่อนครับเข้าช่องมาแล้ว โอ้จังหวะ ป้ายต่อกลับมาให้นะครับ ไปเล่นป๊อปแทงช่องแล้ว สกิดต่อมาตั้งแล้วครับเจริญศักดิ์แต่ยิงแล้ว
ในมาพาหนีมายังไม่เจอช่องครับ เข้าในมาปรเมศเล่นกับป๊อปโยกโยกแล้วปั่นเลยครับโอ้โห หลุดออกไปเยอะเลย
พยตัวครับไปเล่นป๊อป เล่นกับปรเมศ จังหวะยิงเองมันก็ยิงไม่
ดูให้มาแล้วทิสตองโดทะลุขึ้นมาทิสตองโดเลือกยิงลูกนี้โอ้โหยังเซฟด้วยเท้าครับ super save ของทาง
คราวนี้ คอสกรีนด้วยครับบอลเข้าช่องนะย้อนมาช็อตที่ทิสตองได้ยิงยังติด เท้าของทางจิรวัฒน์เลยครับ
ขออยู่ครับแต่เลื่อนมาที่พลากรเสาสองทิสตองโดพยายามจะเสยครับยังเข้าทางเออร์เนสโตคืนกลับมาหลอเซมี่กดด้วยขวาลูกนี้โอ้โหคิดว่าหายไปแล้วครับโอ้โหวิถีบอลนี่คงน่ากลัว
มีพื้นที่ครับเราหัก cut back มาโอ้โหโล่งครับจับหนึ่งจังหวะแล้วหัวตรงนี้อาจจะปิ้นหลังเท้าไปหน่อยครับคาราบุเอ โอ้ยังยิงประตูแรกใส่เมืองทองไม่ได้ครับ เจอ
สถาพรช้าครับเจอปั๊มไป วรฤทธิ์ซ้าย ให้มาพสันหยอดมาแล้วสะบัดลูกนี้โอ้โหบอลมัน ไม่ย้อยครับของทางชิสนุพงษ์ข้าม
แต่ย้อนดูช็อตนี้ก่อน ให้มาตรงนี้วสันต์เปิด ขึ้นสะบัดคนเดียวด้วยครับแต่ระยะในการหม่งมันก็ไกลครับ บังคับทิศทางกะจะให้มันไปมุมๆเลยครับแต่พอสะบัดนี่ก็
ได้ไหมครับวันนี้ โดนกระศักดิ์สิทธิ์ป๊อปแทงมาปรเมศหาจังหวะพลิกแล้วกดลูกนี้ จังหวะยิงนี้ไม่ถนัดด้วยนะ
ปรเมศ อาจวิไล เล่นป๊อปเริ่มตรงนี้ครับแล้วพยายามจะแต่งหนี
วสันต์กลับมาที่จิรวัตร เอ้าจิรวัตรโอ้โหยังไงครับจิรวัตรลูกนี้โอ้ยังเซฟได้อยู่ในเขตโทษครับใช้มือ
ก่อน คืนกลับมาโดนบีบหน่อยๆครับ แต่เตะวืดไปเองครับโอ้โห ยังแก้ไขได้ตรงนี้ครับแต่ในกรอบเลยครับ
เอาครับดูว่าใครครับ นิชินุพงศ์ลอสเซมี่ลองปั่นลูกนี้โอ้โห หวาดเสียวครับ ไม่ได้
เว้ วิ่งมา ปั่นตรงนี้ ดูจากมุมนี้เองก็ ถือว่าใกล้
เช็คในเขตโทษเอเนสโตเปิดโค้งมาเคลียร์ไปก่อนแล้วผู้ตัดสินคุณสงกรานต์บุญมีเกียรติครับต่อนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับครบ90 นาทีขอนแก่นยูไนเต็ดเสมอกับเมืองทองยูไนเต็ด 0-0 ครับ
เดี๋ยวต้องไป
เอาครับกลับมาชมกันต่อครับ ศึกฟุตบอลรีโว่ครับรอบ 8 ทีมนะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษครับหลังที่ 90 นาทีขอนแก่น ลงมาเนี่ยมีความเร็วความสดนะครับแต่ว่าจังหวะให้ลูกนี้ทันด้วยครับลอสซิมี่คาราโบเอสุดเส้นยัดมาลูกนี้โขกทิ้งไว้ก่อนเลยครับโอ้ยอดเยี่ยมครับ
36 ปีแล้วครับดูจังหวะสปรินต์โอ้โห ฟิตจริงๆครับและเข้ามาในกรอบ ยัดมากาเสาแรกเนี่ยจริงๆถ้าผ่าน สมมุติไปก็ยังมีบินลงที่
คณะย้อนไปทางขวาครับปุรุเชษฐ์ดีดมา ปรเมศปุรุเชษฐ์ เข้ามาป๊อปซ้ายแล้วหักกลับมาลูกนี้โขกเรียบร้อยเลยครับ 1-0 ครับโอ้ยธีรพลเยาะเย้ยครับ
โอ้โหสำรอง super sub เลยครับนาที104นะครับเมืองทองคณะ หาเราให้ปุรเชษฐ์สำรองเลยครับที่เพิ่งลงมาเราเล่นกับปรเมศปุรเชษฐ์ให้ไม่ล้ำหน้านะครับ ชัดเจนเลยแล้วบอลเปิดมา พุ่งมาหม่งสวยงามนะครับไม่มีใครประกบใกล้เลยครับ ธีรพลยอเย้ย เรียนป๊อปจัดมาก็ถือว่า
พลากรเก็บได้โยก ไม่มีจังหวะเปิดนะครับกลับมาใหม่ศักดิ์สิทธิ์เปิดเข้ามาลูกนี้เอ้าแล้วทวินโขกโอ้โหเจ็ดเสาเข้าไปครับตีเสมอสำเร็จครับ 1-1 โอ้มาช้าดีกว่าไม่มาครับขอนแก่น
นาที109แล้วครับ โอ้โหรูปร่างไม่ได้สูงเห็นดูบอลของทางขอนแก่นต่อครับ ภาพช้าตรงนี้ ย้อนขึ้นมาครับ เปิดมาไม่ล้ำหน้านะครับ โอ้3 คนของเมืองทองไม่มีใครประกบทางทวินเลยครับที่อยู่เสาไกล พื้นที่ที่ดูแลเป็นของทิสตองโดนะ
มาเนี่ยโหเจอคาราเว่นี่ล่าไปก่อนแล้วทวินเกี่ยวติดแล้วอู้ยิงครับ ยังมีตัวสุดท้ายอย่างทางทรง
ลื่นเนี่ยเพิ่งลงมาแล้วก็ ดูให้แล้วจับบอลอาจจะยาวไปหน่อยด้วยครับ
โอ้แบบนี้นี่ ดูว่าจะไปต่อกันช่วงจุดโทษหรือเปล่าเอายังเก็บได้นะครับ น่าจะเทสุดท้ายแล้วโอมริขอโอ้โหยังไม่ผ่านศักดิ์สิทธิ์ครับ โอ้แล้วสุดท้ายผู้ตัดสินเป่าหวีดหมดเวลาการแข่งขัน เอาครับทวินดวลกับกวิน ทวิน วิ่งเข้ามายิงเรียบร้อยครับ ครับ
ไม่ลังเลเลยครับ ซัดแบบนี้โอ้ไปถูกทางก็รับลำบากครับยิงซ้ายมือมุมบนเลยครับ
ช้าครับ ป๊อป วิ่งเข้ามายิงโอ้ไปคนละทางครับยังแม่นอยู่ครับเมืองทอง
ขวามือตัวเองนะครับ แปะนิ่มๆเลย จิวัฒน์น้ำหนักเท
ถอยไม่เยอะนะครับลอสมิคาราเวยิง ยิงเลยขวามือของตัวเองครับกวินก็ไปผิดทางครับ
ยอดเยี่ยมเลยครับ ถอยไม่ได้ไกลมากนะครับประมาณสัก9:30ครับ วิ่งมายิงแบบมั่นใจครับวางเท้าลูกนี้แปเข้า
จุดโทษจังหวะนี้ครับโนโมริวิ่งมาแล้ว ยัง เข้าไปได้
จะหลอกแล้ว บัดได้แต่ปัดไม่ออกนะครับบอลอาจจะมุมหน่อยครับทำให้
ผู้ตัดสินให้สัญญาณนะครับ เออเนโซยิงโอ้โห ไม่ได้ครับ ไปชน
วิ่งมาแปะลูกนี้ โอ้เต็มคานเลยแล้วบอลยังไม่ข้ามเส้นแน่นอนนะครับ
ครับ
โดนเหลี่ยมนอกครับ
ขอนแก่น แล้วหลุดให้ทิศตองโดยิงเข้ามุมดิกเลยครับ
ถือว่าพิสตองโด แปะลูกนี้ไปซ้ายมือตัวเองครับพุ่งทางเลยครับแต่บอลทิศทางมันแรงจริงๆครับ
ทางฝั่งเมืองทองที่ยิงต่อไปคูเวว่ายิงลูกนี้โอ้เสยเข้าไปเลยครับ
สุดท้ายครับ มั่นใจจริงๆครับ อัดลูกนี้เข้าไป ดาบิดเควานะครับประสบการณ์
โอ้การรินครับวิ่งเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับ นิ่งเหมือนกันครับ
อากัปริยาหรือว่ามีสมาธิมากนะครับ
ครับ
ตั้งแต่จังหวะก่อนจะมายิงแล้วก็ตอนยิงเข้าไปแล้วครับ
นะครับชุนยาวิ่งเข้ามาแล้วก็เรียบร้อยครับเอาครับ
กวินหนึ่ง ถอยไม่ไกลเลยครับโอ้แต่แปรลูกนี้ เคาะลูกนี้ก็
ครับ ปรเมศวิ่งมาเรียบร้อยครับก็จบเกมนะครับเมืองทอง เอาชนะจุดโทษขอนแก่นไปครับ
ก็สกอร์รวม 5-4 นะครับ คนที่ยิง
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ